แทนเสร็จแล้วค่ะทุกคนไส้กรอก 35 กิโลกรัมนะคะสำหรับวันนี้อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อย เตรียมไปหาข้าวกิน หิวมากๆค่ะ เดี๋ยวขอไปหาข้าวกินก่อนนะทุกคนพรุ่งนี้พร้อมจะส่งค่ะ ทำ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 และกับข้าวของโดนั่นก็คือ น้ำพริกปลาร้ากับผักค่ะ ผักสดแล้วก็หน่อไม้ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วทุกคน เหนื่อยมากจริงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พี่ๆค่ะไส้กรอกวุ้นเส้นไส้กรอกหมูข้าวนะคะ พร้อมแล้วนะคะ วันนี้โดทำเยอะกว่าปกติมากๆเลยนะคะ ปกติแล้วทำแค่ 20 กว่า 30 วันนี้ 35 เกือบ 40 กิโล ใช้ระยะเวลาในการทำนะคะ ตั้งแต่ 10 โมง ตอนนี้นะคะ 3 ทุ่มครึ่งแล้วค่ะ เพิ่งเสร็จ เพิ่งเช็ดของล้างครัวอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อย และตอนนี้ก็คือหิวข้าวมาก ข้าวเช้าเป็นมาม่า ข้าวเที่ยงยังไม่กิน และนี่ก็คือข้าวเย็นของโด น่ากินไหมทุกคน เหนื่อยมากค่ะ เอาแค่นี้พอ กินไม่ไหว อย่างอื่นทำไม่ไหวแล้ว ขอเน้นง่ายๆ แล้วพรุ่งนี้เราไปต่อกัน ไป